สวัสดีครับ
ครับ
อะไรนะ
ตรงกลางดิไปตรงกลางดิ ขอบคุณครับ
หลายๆคนยังเจอคุณอยู่ประจำเพราะงานคุณเยอะมากคุณไรอันคิง แต่ผมผมผมจะเรียกเขาว่า
อะไรนะ
คนเหนื่อยมาก
ไรอันคิง
ถ่ายรูปหน่อย
จริงนะวันนี้หนู
ถ่ายรูปหน่อย แม่แม่
เนี่ยหนูลืมหนูทำกุหลาบมาไม่ครบคนซื้อกุหลาบพี่ลินให้เดี๋ยวก่อน
เจอน้องบ่อยมากน้องเป็น ศิลปินเป็นนักแสดงที่มีงาน
พี่ลินหมดยัง
ถือว่าไม่ขาดสายนะครับถือว่าไฟแอลกำลังแรงมากในช่วงนี้
ฮะ มีอันเดียว
แต่พวกผมสอนสุพรรณโชว์นะผมไม่ค่อยได้เจอคุณเลย
นั่นแหละ
ไม่ได้เจอเลย
พวกผมทุกคน
เดี๋ยวหนูไปเอาให้
รวมถึงผมด้วย
เดี๋ยวหนูเอาเอง
คิดถึงคุณสุดหัวใจ
เขาอยู่ไหนวะน่ะ เขาอยู่ไหนวะพี่ลินน่ะ
แอบดูไลฟ์สดอยู่นะ
นะ
ก่อนพี่ใหญ่ไปก่อน
เอามานี่
โอ้นี่จู่โจมเลยอ่ะจู่โจมเลยอ่ะ
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
เอากุหลาบให้สองดอกให้แม่จิตรภา หมด
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมีเดี๋ยววันนี้เป็นวันถือว่าเป็นการการจัดงานวันคล้ายวันเกิด
ให้ใครอ่ะ ให้ใคร
ครับผม
ของแม่ติ๊ก
ถูกต้องครับ
นะครับช่วงนี้เราจะมีการเป่าเทียนกัน
ครับ
นะครับ ตรงนั้นพร้อมพร้อมแล้วก็จุดเทียนเลยครับผม
ก็เอาแบ่งเป็นพวงก็ได้ไง แบ่งเป็นพวงก็ได้เอาไอ้ดอกหนึ่งแล้วเอาพวงหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวเราจะร้อง Happy Birthday กันไป นะครับ อันนี้ตัดกล้องตัด
พวงห้าร้อยอ่ะ
อันนี้ถ่ายถ่ายคู่กันอันนี้คนเดียว
ก็ ใช่เพราะว่าดูจากสายตาก็ไม่ค่อยอยาก
สวัสดีน้องทิวไม่ได้มาหรอทำไมทิวไม่มาล่ะลูก ทิวสวัสดีครับ
มาเลยครับอ้าวช่วยกันร้อง Happy Birthday ครับอ้าว
ต้องต้องดูอย่างนี้ป่ะ แม่ติ๊กนะคะ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่แมมพี่แมมพี่แมมหลบกล้องข้างหลัง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
กุหลาบหมดแล้วเอากุหลาบที่ไหนมาเก็บ
อยากจะให้
ลมพัดหมดแล้ว หมดเลยไม่ต้องเป่าแล้วฮะไม่ต้องเปลืองแรงด้วย
พี่ลินกุหลาบหมดแล้วเหรอพี่ลิน
ให้น้องน้องไรอันเป็นเป็น
ครับ
เอามาให้แม่
ตัวแทนของทุกคน
ครับผม
อ่ากล่าวคำอวยพรอะไรให้กับแม่ที่รักเราและ
กุหลาบให้แม่เอาไงแม่จะเอากุหลาบใช่ไหม
ครับ
ก็เราก็รักด้วย
จะเอากุหลาบใช่ไหม
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแม่ติ๊กนะฮะแล้วก็เพราะว่าแม่ติ๊กเนี่ย support มาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็
ของหนูกี่ดอกแล้วของหนูหกดอกแล้วนะ
เป็นคนที่เรียกว่าให้กำลังใจตลอดเวลาที่
ของหนูหกดอกแล้วนะ ของหนูหกดอกแล้ว
ที่หนูแบบมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเงี้ยก็จะรู้แบบเหมือนรู้ว่าเรารู้สึกอะไรเงี้ยทักมา
เป็นหนี้วะ
บอกให้กำลังใจตลอดอย่างเงี้ยก็อยากให้กำลังใจแม่ติ๊กด้วยเช่นกันนะครับอยากให้แม่สู้ๆนะครับแล้วก็แม่เข้มแข็งแล้วก็อยู่หนูไปนานๆนะครับ
ปรบมือดังให้กำลังใจกับแม่ติ๊ก
แม่พูดด้วยโอเคครับ มีการขอพูดด้วย
วันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพที่ช่วยดูแลงานนี้ให้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะที่ส่งน้องมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณทุกความรักจาก พื้นที่ตรงนี้จากไลฟ์สดอีกหลายๆคนที่ส่งความรักมาให้น้อง
น้ำตาอะไรหัวเราะคึก
น้องมีพลังใจจากทุกคน
หัวเราะทั้งน้ำตาเคยเป็นเปล่า
เป็นตัวแทนของทุกคนส่งความเข้มแข็งให้หนู มีกำลังใจสู้ต่อ เส้นทางที่หนูจะเดินต่อไปนะคะลูก
มาเดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้
ครับผม
นี่คือความรัก ที่ไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นแม่ติ๊กหรือว่าจะเป็นแม่แม่หลายท่านมีความรู้สึกเดียวกันคือ
โอ้ยเอาออกให้หน่อยดิเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเนี่ยไม่เอาแล้วมารัดนิ้วหนูทำไมเนี่ย
อยากจะรักและก็อุ้มชู ลูกชายคนนี้ให้ตลอดรอดฝั่งและตลอดไปครับผมปรบมือดังสักครั้งครับผม
นิ้วมันนิ้วมันใหญ่เกินไง ทำอะไรกันเนี่ยมายืนทำอะไรกันเนี่ย
ไม่คุยกันงุ้งงิ้ง
ไอเราที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยว่าเขานินทาอะไรเราบ้าง
ไม่คุยกัน โอเคขอพรนะ
สุขสันต์วันเกิดแม่ติ๊กนะ
นะครับ
เออขอบคุณแม่ๆที่มาร่วมงานนี้นะคะขอบคุณทุกๆคน
คะ แหวนยังต้องใส่สแตนเลสเลยจะเอาพลาสติกมาให้ใส่
ขอให้แม่ติ๊กแข็งแรงหายเร็วๆตอนนี้แม่ติ๊กก็ประสบอุบัติเหตุ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเขาพังอีก
เอ่อวันแรกที่เราได้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไปเยี่ยมเขา
มันพังเองมันหลุด ร้องอีกแล้ว
คนทางไกลมาก ก็ตามไปให้ทุกงาน
ผู้แก่สู้สู้
อยู่ละกันแท้ที่
ผู้แก่สู้สู้
แล้วแล้วแล้วงาน
ผู้แก่สู้สู้
งานที่แม่ติ๊กทำนะอยู่ทุกวัน
สู้กับใครวะ
ร้องไห้ไง
โอ้โหร้อนว่ะ
แล้วทุกครั้ง
ดีงามมาก
ผู้แก่สู้สู้ไม่ติ๊กสู้ตาย
ที่มา ได้
เออทำไมมันร้อนจัง
ไปคือพยายามอยากมา
โอ้โหนี่เปิดร้อยเหรอ
คือ
เป่าให้ตัวเองเถอะ
หายเลย นะคะแล้วตาตั้งตาทำเลย
ทนหน่อยนะแม่
ใครกลับไปเถิดเที่ยวหลานไปไหนตอนไหนด้วยกันเวลาแบบเรา ความรักของแม่เนาะแล้วหลายคนมาจากภาคอีสาน
เค้กสวยมาก
จากภาคอีสานเอ่อทางแม่ตุ๋ยอ่ะเขาลอกมาจาก
เปียดออก
หนองคาย ชัยภูมิมหาสารคามโคราชกว่าจะมาถึงเนี่ยเลาะมา
เลาะเขาเรียกว่าเลาะนะ
มาจากปทุม
ตอนนั้นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เลาะ เลาะเลาะมาเรื่อย จริงๆลูกเกด
อีสานอีสานก็ชอบหมอลำใช่ไหมคะ
เขาเหมือนเป็นคนเทพนี่แหละ
อีสานทำไม
บ้านแต่บ้านเกิดไม่รู้ไม่เคยถาม
เขาพูดเขาพูดเหมือนคนระยองเหมือนคนทางนู้นน่ะ
แกต้องหัดร้องเพลงอีสาน
ภูเก็ตคนบุรีรัมย์
แม่แม่บอกว่าวันนี้เต็มที่เลยทางอีสานมาใช่ไหมแล้วก็ป๋าขอนแก่น
เป็นคนที่ไหน บุรีรัมย์
วันนี้วันตอนแม่ติ๊กแล้วขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงตามน้องเดินทางนะแล้วทั้งคืน
เราไปขึ้นบ้านใหม่เลยนะเช้ามา
นะคะ
โอเค ปีกนกนิพาได้ไหม
ครูเกดเป็นคนบุรีรัมย์จ้า
ไม่น่าได้นะน่าติดคอ
หนูกินยังอ่ะ กินข้าวยังอ่ะ
ขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
กินแล้วค่ะมามาตั้งแต่บ่ายสาม
ตอนนี้หิวมากเลัย
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
เอ็นดูอ่ะ
ถือกล้องอิ่มยัง กินเลยเร็วๆไม่ต้องเกรงใจกัน
กลับบ้านครับกลับบ้าน
อ้าวอันกลับบ้านแล้วนะทุกคน
ขอให้เป็นแม่
ไปส่งแล้วก็กลับมา
อ้าวอันกลับบ้านเฉย
นี่คือความภูมิใจเพราะว่าเรา